สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอาน Channel วันนี้เราจะมารู้จักกับวันส่างสีน หรือวันน้อมส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟนั่นเองครับ สิ่งหนึ่งที่ค่อยหายไปจากบ้านของคนภูเก็ต หรือคนจีนฮกเกี้ยนในสมัยนี้ก็คือตั๋วของเจ้ากุนกอง หรือเจ้าบุญกองที่อยู่ในครัวหรือหลังบ้าน ซึ่งลักษณะในตั๋วแบบฉบับดั้งเดิมอาจจะคล้ายกับถี่กองที่อยู่หน้าบ้าน แต่เป็นคนละอย่างกันนะครับ เจ้าคุณกองหรือเจ้าบุญกองหรือชื่อเบ่งเจ้ากุลเป็นเทพเจ้าเตาไฟ นับได้ว่าเป็นเทพที่สำคัญกับบ้านที่สุดอีกองค์หนึ่ง เพราะคอยคุ้มครองป้องกันสอดส่องความเป็นอยู่ภายในบ้าน โดยนิยมตั้งไหว้ในครัวซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้าน แต่ปัจจุบันแทบจะสูญหายไปตามกาลเวลา ในวันจับยีโง่ยีสี หรือวันส่างสีน เป็นวันที่ลูกหลานชาวจีนจะน้อมส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์เพื่อไปรายงานต่อองค์หยกของทรงเต ในปัจจุบันมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับวันส่างสีนหรือวันส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟ เนื่องจากหลายๆคนเข้าใจไปว่าจะต้องส่งเทพเจ้าทุกองค์กลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเราจะส่งเพียงแค่เทพเตาไฟเพียงองค์เดียวเท่านั้นครับ โดยความเข้าใจผิดอาจจะสันนิษฐานได้ว่า ในวันส่างสีนหรือวันน้อมส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟ หลายบ้านอาจจะมีการตั้งไหว้ที่ตั๋วหน้าบ้าน หรือตั๋วเทพเจ้าที่เราสักการะบูชา ทำให้หลายคนเข้าใจว่าจะต้องส่งท่านขึ้นไปด้วย แต่จริงๆแล้วส่งเพียงแค่เทพเจ้าเตาไฟที่อยู่หลังบ้านเท่านั้นครับ โดยในวันขึ้น ยี่สิบสี่ ค่ำเดือน สิบสอง ตามเดือนจีนในช่วง หกถึงแปด โมงเช้า ลูกหลานชาวจีนจะไหว้ส่งเทพเจ้าเตาไฟขึ้นสู่สวงสวรรค์เพื่อไปรายงานความเป็นอยู่ของแต่ละบ้าน โดยก่อนที่ไหว้จะต้องทำความสะอาดหิ้งเทพเจ้าเตาไฟให้สะอาด หลังจากนั้นให้เตรียมเต๋หรือน้ำชา ตีโก้ยหรือขนมเข่ง เตเหลียวหรือขนมธัญพืช บีเจลหรือกล้วยข้าว อองหลายหรือสับปะรด และก้ามหรือส้มนั่นเองครับ แล้วจึงจุดธูปเทียนไหว้อธิษฐานน้อมส่งเสด็จท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์ หลังจากนั้นคอยเผากระดาษทองปิดท้ายเป็นอันเสร็จพิธีไหว้ส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟ หลังจากนั้นในวันเจียโง่ยโฉยซีหรือวันขึ้นสี่ค่ำเดือนหนึ่งตามพินจีน หรือวันที่สี่หลังจากวันตรุษจีน เป็นวันที่เทพเจ้าเตาไฟ เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์เพื่อกลับเข้าสู่ที่ประทับในแต่ละบ้าน หลังจากที่ท่านได้นำทุกสุขของทุกบ้านเรือนที่ได้สอดส่องดูแลตลอดทั้งปีนำถวายรายงานแด่องค์หยกอ๋องทรงเต เมื่อองค์โยอองทรงเตทราบแล้วก็จะประทานพรให้สมาชิกในแต่ละบ้านได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในปีต่อๆไป โดยในวันนี้นิยมตั้งไหว้เหมือนวันส่างสีนทุกประการเพียงแต่เปลี่ยนเป็นชุดใหม่ทั้งหมด แล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปเชิญท่านกลับเสด็จลงมา หลังจากธูปหมดจึงค่อยเผากระดาษทองและจุดประทัดหรือปั้งเผาเป็นการปิดท้าย สำหรับประวัติของเทพเจ้าเตาไฟหรือเจ้าบุญกองหรือเจ้าบุญกองแล้วแต่สำเนียงนะครับ ในประวัติเล่ากันว่าแต่ก่อนมีชายตัดฟืนคนหนึ่งแซ่จางหรือแซ่เตียวชื่อติ้งฟุ กำพร้าบิดาตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนซื่อตรงและกตัญญูต่อมารดามาก เมื่อมีเงินก็จะให้มารดาเป็นคนเก็บเอาไว้ วันหนึ่งจางติงฟุได้ช่วยสาวน้อยคนหนึ่งไว้ได้ขนาดกำลังถูกสองโจรฉุดไป โดยสองโจรสู้ไม่ได้หนีไปรายงานหัวหน้าหัวหน้าโจรจึงส่งสมุนหลายคนมาล้อมจับจางติ้งฟุไปลงโทษ จางติ้งฟุตัวคนเดียวจึงถูกจับไปเผาทั้งเป็นในเตาไฟขนาดยักษ์ ตอนนั้นเผอิญเทพตรวจการผ่านมาพบเข้าจึงได้นำวิญญาณของจางติ้งฟุขึ้นสู่สวรรค์เพื่อไปรายงานต่อองค์หยกของทรงเต เมื่อตรวจบันทึกจากเทวทูตพบว่าจางติ้งฟุเป็นคนซื่อตรงกตัญญูมีคุณธรรมน่าชมเชย เหตุที่ถูกเผาทั้งเป็นเนื่องมาจากผลกรรมในสมัยเด็ก ขณะที่เขากำลังเติมฟืนอยู่นั้นไม่ทันระวังว่ามีลูกแมวกำลังหลับสนิทอยู่ในคองฟืน เขาจึงทำการเผาลูกแมวตัวนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้เห็นว่าจางติงฟุเป็นลูกกตัญญูมีคุณธรรมจึงมีราชโองการแต่งตั้งจางติ้งฟุเป็นเทพเจ้าเตาไฟ มีหน้าที่คอยรายงานความประพฤติที่ดีและชั่วของทุกครัวเรือน โดยในวันขึ้น ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ตามปฏิทินจีนคือวันน้อมส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟนั่นเองครับนอกจากนี้เทพเจ้าเตาไฟยังเป็นผู้ดูแลสุขภาพของทุกคนในบ้านเพิ่มกำลังในการหาเงินหาทองด้วยเทพเจ้าเตาไฟเป็นเทพชอบพูดมากเปรียบเสมือนแม่บ้านของทุกครัวเรือน เจ้าเต่าจะรับรู้ในการกระทำทุกอย่างในบ้านทั้งดีและไม่ดีของทุกคน แล้วจะไปนินทากับเทพเจ้าเตาไฟบ้านอื่นๆหรือเทพเจ้าเจ้าที่ ฉะนั้นคนในบ้านจึงควรกระทำความดีต่อๆกัน กระทำดีต่อบุพการีและต่อผู้มีพระคุณ จึงจะได้รับคำสรรเสริญจากเทพเจ้าเตาไฟ สาเหตุที่ต้องไหว้ด้วยขนมเข่ง เพื่อให้ขนมเหนียวติดปากจะไม่ต้องพูดมากดังนั้นในทุกๆปีจึงไม่ควรลืมในการไหว้ส่งเสด็จเทพเจ้าเตาไฟ และอย่าลืมรับท่านกลับด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามเราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ